ราศีถัดไปนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาเปิดดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภสำหรับเรื่องของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าคนที่กำลังสอบแข่งขันนะคะ ในเรื่องของงานราชการแล้วก็งานต่างประเทศ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยค่ะเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังรอคอยนะคะ เงินก้อนหรือว่านะคะ ถ้ากำลังทำเครดิตในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะได้ผลดีหรือว่าได้ข่าวดีนะคะ เรื่องของธุรกิจการค้านะคะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อาจจะใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็หาข้อมูล สามารถเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้แน่นอนค่ะเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามานะคะ คอยฮีลใจ แต่ว่าจังหวะนี้เราอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าพูดคุยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดใจนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบเพื่อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะขยับขยายนะคะ เป็นความรักที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดีด้วยค่ะเรื่องของคนมีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอาจจะมีธุรกิจหรือว่าได้ลงทุนนะคะ สร้าง ตั้งหลักปักฐานหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันค่ะ ถือว่าดีมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องระวังนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปวดศีรษะนะคะ ไมเกรนนะคะ แล้วก็ปวดหลังปวดกระดูกค่ะสายมูนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้นะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญนะคะ บริจาคทานต่างๆ มูลนิธิตามโรงพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ส่วนสายมูในการไหว้ขอพรนะคะ เน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรนะคะ พระแม่ศรีอุมาเทวี แล้วก็พระแม่ลักษมีเทวี เพื่อขอพรในเรื่องอำนาจวาสนาบารมีการเงินและโชคลาภค่ะ